สวัสดีครับพบกับผมในรายการต้าร์ เกมเมอร์ครับ วันนี้เราจะมาสอนทำปืนธนูนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับบล็อกนะครับที่ต้องใช้นะครับ ก็คือบล็อกอินหยาบนะครับ อุปกรณ์นะครับก็นี่ครับคันโยกแล้วก็ตัวนี้กับไอ้บล็อก torch redstone นะครับ แล้วก็ผง redstone นะครับ นี่ครับ แล้วก็เครื่องยิงครับ นี่ครับ มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอเคพอมันได้อย่างนี้ปุ๊บ คุณก็วางลงไปเลยครับ สามช่องเลยครับ นี่ ตามแนวรูปมันเลยครับ สามช่อง พอคุณได้สามช่องปุ๊บ นี่ ขูดเลย คุณก็ขูดลงไปเลยครับ นี่ครับ แล้วคุณก็วางต่อจากไอ้บล็อกสองอันนี้นะครับ ต่อมาเลยครับ สองแล้วนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้ตรงเครื่องยิงก็จะเป็นสิบนะครับ นี่ครับ เครื่องยิงอันนี้ก็จะเป็นสิบนะครับ วางมาเลยครับ แปะเลยครับ โอเคครับ พอได้ปุ๊บ คุณก็วางคันโยกไว้ตรงด้านหลัง ด้านหลังตูดของปืนตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วคุณก็วางไอ้ตัวนี้ไว้ที่หัวเครื่องยิงนะครับ กดชิปนะครับ แล้วคุณก็วางเลยครับ โอเคครับ แล้วคุณก็วางผง redstone นะครับ วางมาเลยครับ นี่ครับ วางจนกว่ามันจะทั่วนะครับ วางให้มันทั่วไปเลยครับ วางให้มันทั่วไปเลยนะครับ นี่ครับ พอมันได้หน้าตาอย่างที่คุณเห็นแล้วก็ใส่ torch redstone นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ด้านหน้าไปอีกนะครับ อีกแค่นี่ครับสองอัน เหมือนกับอันนี้ และอุปกรณ์ที่คุณต้องใช้อีกก็คือ ธนูนะครับ ลูกธนูนะครับ คุณก็เอาลูกธนูใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ลูกธนูนะครับ คุณก็ใส่เข้าไปในเครื่องยิงเลยนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปให้หมดเลยครับ โอเคนะครับ พอคุณใส่หมดปุ๊บ คุณก็ไปกดสวิตช์เลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะยิงออกมาแรงอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ มันก็ยิงโป๊ะปะโป๊ะปะมาอย่างนี้เลยครับ โอเคครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดแชร์ กด Subscribe กดถูกใจ และคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ